การบันทึกรายการค้าของวันที่ ห้า มกราคม สองห้าห้าแปด ทำได้โดย เข้าไปที่โปรแกรม เลือกระบบลูกหนี้และวิเคราะห์หนี้ค่ะ หลังจากนั้นกดปุ่ม Workflow และเลือกใบเสร็จสินค้า สาขาที่เราทำงานอยู่คือสำนักงานใหญ่ เลขที่เอกสารคือ ศูนย์ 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 หนึ่ง ซึ่งถูกต้องแล้วกดปุ่มโอเคได้เลยค่ะ หลังจากนั้นเราจะทำการเพิ่มรายการโดยกดไปที่ เอฟ สาม นะคะ เลขที่และเลขที่อ้างอิง เราจะให้โปรแกรมเป็นคนรันให้โดยอัตโนมัติค่ะ วันที่เอกสารให้ใส่วันที่ ห้า มกราคม สองห้าห้าแปด ค่ะ จากนั้นรหัสลูกค้าเราใส่จุดแล้ว Enter เลือกบริษัทกอไก่ค่ะ โปรแกรมจะถามว่าชื่อในรายงานภาษีจะอยู่ในภาษาไทยให้เราตอบ yes ค่ะ หลังจากนั้นให้เราลงมาที่รายการ invoice นะคะ ในคอลัมน์ type ให้เราใส่จุดแล้ว enter เลือก เอส ไอ ใบส่งของ ใบกำกับภาษี ใบแจ้งหนี้ขายค่ะ ในช่องของเลขที่นั้นให้เราใส่จุดแล้ว enter ค่ะ เอ่อ เลือกเอกสารอ้างอิงคือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ติ๊กถูกข้างหน้าแล้วกดเลือกค่ะ หลังจากนั้นให้เราเข้ามาที่รายการรับเป็นแท็บข้างๆนะคะ ในคอลัมน์แรกให้เราใส่จุดแล้ว Enter ค่ะ ประเภทเอกสารธนาคารให้เราใส่จุดแล้ว Enter ค่ะ ในที่นี้เป็นเช็คจากธนาคารกสิกรไทย ซึ่งเป็นบัญชีเงินฝากเดียวกันกับของบริษัท ให้เราเลือก เอช ซี ค่ะ เลขที่เช็คคือ สี่สี่แปด หนึ่งสองสามสี่ ค่ะ วันที่ทำเช็คแล้ววัน วันที่ทำเช็คเอกสารหรือบัตรเครดิต คือวันที่ ห้า มกราคม สองห้าห้าแปด ค่ะ ส่วนวันที่เช็คให้เราใส่วันที่สั่งจ่ายนะคะ คือวันที่ สิบห้า มกราคม สองห้าห้าแปด ค่ะ ลงมาที่รหัสของธนาคารค่ะ ให้เราใส่จุดแล้วกด Enter เลือกไปที่ธนาคารกสิกรไทยค่ะ สาขาของธนาคารคือ ถนนพระรามสี่ค่ะ หลังจากนั้นให้เรากดปุ่ม เอฟ สิบ เพื่อบันทึกนะคะ หลังจากนั้นให้กดปุ่ม เอฟ สิบ เพื่อบันทึกอีกครั้งหนึ่งค่ะ และโปรแกรมจะเชื่อมโยงกับระบบที่เกี่ยวข้องไปโดยอัตโนมัตินะคะ โดยการบันทึกบัญชี เดบิต เช็ครับรอนำฝาก สองหมื่น และเครดิตลูกหนี้การค้า สองหมื่น ค่ะ เมื่อถูกต้องครบถ้วนแล้วให้กดปุ่ม เอฟ สิบ เพื่อบันทึกอีกครั้งหนึ่งค่ะ หลังจากนั้นโปรแกรมจะถามเราว่าต้องการพิมพ์ใบเสร็จนี้ไหม ให้ตอบว่า yes ค่ะ ให้เราเลือกแบบฟอร์มในการพิมพ์คือ อาร์ ไอ ศูนย์ หนึ่ง เค สอง ใบเสร็จรับเงินค่าสินค้านะคะ กดปุ่มโอเคได้เลยค่ะ เราจะเราจะเลือกว่าพิมพ์เฉพาะใบเสร็จจัดตัดใบส่งของเต็มนะคะ ให้พิมพ์ดูทางจอภาพค่ะ กดปริ้นได้เลยค่ะเมื่อเราตรวจสอบรายละเอียดว่าถูกต้องครบถ้วนแล้ว ให้เรากดปุ่ม Escape เพื่อออกจากรายการพิมพ์ค่ะ หลังจากนั้นให้กดปุ่ม Escape ออกอีกครั้งหนึ่ง โปรแกรมจะถามว่า ยกเลิกข้อมูลนี้หรือไม่ ให้เราตอบว่า yes ค่ะ เพราะว่าเรามีรายการเดียวนะคะ หลังจากนั้นให้กดปุ่ม Escape ออกอีกครั้งหนึ่งค่ะ และกดปุ่ม Cancel เพื่อยกเลิกการเลือกเล่มเอกสารค่ะ กลับมาสู่ที่เมนูหลัก เป็นอันเสร็จเรียบร้อยสำหรับการบันทึกรายการบัญชีของวันที่ เจ็ด มกราคมค่ะ